ชนะใจคนทั้งประเทศ ท็อปฟอร์มทำแต้มสูงสุด บ้านเกิดที่ใต้เพียวอัจฉราพร จบชั้นป .หก เลี้ยงพ่อแม่ไม่น้อยหน้ารุ่นพี่อรอุมา เรียกเสียงฮือฮาจากชาวไทยและสายตาชาวโลกไปได้ไม่น้อย สำหรับทีมลูกยางสาวไทยที่สามารถเอาชนะเมืองจีนในแมตช์การแข่งขันที่ผ่านมาได้อย่างภาคภูมิใจ สำหรับนักตบสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี ถือว่าแจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็ว โดยผลงานในสนามที่โดดเด่นในเรื่องของลูกตบอันหนักหน่วง และเลือกทำแต้มได้อย่างชาญฉลาด จนก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในนามทีมชาติชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง ส่วนนอกสนาม เธอก็ยังครองใจแฟนๆได้เสมอ ด้วยหน้าตาคมเข้มและรอยยิ้ม กวาดแชมป์มาหลายรายการ ทำให้อันดับโลกขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบสาม ทุกวันนี้หลายคนรู้จักชื่อของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวัย ยี่สิบหก ปี ที่มีลูกเสิร์ฟและพลังการตบที่หนักหน่วง เล่นบอลหัวเสาได้เด็ดขาด พร้อมที่จะขึ้นมาทาบรัศมีรุ่นพี่ทีมชาติได้อย่างสมภาคภูมิ ล่าสุด สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ประกาศอันดับผู้เล่นแต่ละตำแหน่งที่โดดเด่นในรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์ ปรากฏว่าน้องเพียวทำไปแล้วถึง แปดสิบสาม คะแนน ย้อนอดีตกลับไป อัจฉราพรเป็นขุมกำลังหลักของทีมนักตบสาวไทยมาโดยตลอด ล่าสุดทางด้านของเพจลูกยางโลก ได้โพสต์คลิปยกย่องฟอร์ม เพียวอัจฉราพรคงยศ ที่ตบทำแต้มได้อย่างสุดยอด ทำคะแนนสูงสุด ยี่สิบหก คะแนน ช่วยตบสาวไทยเอาชนะโดมินิกันเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี จากเด็กใต้ในตาคม ผิวสีน้ำผึ้งจากอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยบุคลิกเป็นคนง่ายๆสบายๆ และชอบ entertain คนอื่น หากใครอยู่ใกล้เธอก็มักจะได้ยินเสียงหัวเราะตลอดเวลา ทำให้เธอเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพียวเป็นเด็กที่มีความกตัญญูและสู้ชีวิตอย่างมาก เด็กสาววัยแค่ ยี่สิบ ต้นๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกรูปแบบ ฐานะทางบ้านปานกลาง ทำให้เพียวต้องหาเงินช่วยทางบ้านตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา เธอเริ่มหัดเล่นวอลเลย์บอลที่โรงเรียนบ้านขอนหาด เนื่องจากคุณครูเห็นแววว่าเด็กคนนี้น่าจะเอาดีทางด้านกีฬาชนิดนี้ได้ ช่วงแรกๆนั้น คุณครูจะพาไปแข่งกับโรงเรียนอื่นที่ต่างอำเภอบ้าง ระดับจังหวัดบ้าง มีแพ้บ้างชนะบ้างตามประสา แต่ถ้าชนะก็จะได้เงินรางวัล ก็จะเก็บส่วนหนึ่งแบ่งไว้ให้พ่อแม่ เพื่อที่จะได้แบ่งเบาภาระทางบ้าน หลังจากเรียนจบชั้นป .หก หนูก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนบดินทร์เดชา เป็นเด็กโควต้านักกีฬา กินนอนอยู่ที่นี่ และเป็นการจากบ้านเกิดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาอยู่กรุงเทพ อยู่เองหากินเอง ชีวิตของสาวน้อยต่างจังหวัดที่ต้องจากอกพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ชีวิตวัยรุ่นขาดหายไป ต้องรับผิดชอบเกินอายุ แต่เธอมองโลกในแง่ดี โดยมองว่าควรพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และตอนนี้เองเธอก็ได้ถูกซื้อตัวจากลีกอาชีพตุรกีไปพร้อมกับน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร และตอนนี้เองเจ้าตัวก็ได้ดำเนินชีวิตในสายอาชีพของนักกีฬาอย่างเต็มที่ และไปได้ดีกับอาชีพนี้ อีกทั้งล่าสุดเจ้าตัวยังเป็นฮีโร่ของชาวไทยอย่างมาก หลังจากที่เอาชนะจีนไปได้ สามต่อสอง เซต